ล่าสุดอย่าเพิ่งน้อยใจกันไป เปิด สี่ กลุ่มตกหล่น คลังเตรียมจ่ายเงินรอบสุดท้าย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน ได้มีการประชุมคณะกรรมการกำกับดูแลด้านผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือคณะกรรมการปลัดสิบกระทรวง เพื่อพิจารณาเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบเพิ่มเติม โดยมีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะประธานคณะกรรมการประชุม โดยประเด็นสำคัญของการประชุมคือ การพิจารณาจ่ายเงินกลุ่มตกหล่นเพิ่มเติมในรอบสุดท้าย ที่พบว่ามีจำนวนเกือบ เก้า ล้านคน แบ่งเป็น สี่ กลุ่มประกอบด้วย กลุ่มแรก บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หนึ่งจุดสอง ล้านคน กลุ่มที่สอง ผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จ จำนวน สามแสน คน กลุ่มที่สาม ผู้ตกงานที่ยังจ่ายเงินประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน จำนวน หกหมื่นหกพัน คน กลุ่มที่สี่ กลุ่มเปราะบาง ทั้งผู้สูงอายุ ผู้พิการและเด็กแรกเกิด จำนวน หกจุดเก้า ถึง เจ็ด ล้านคน ซึ่งทั้งสี่กลุ่มนี้จะต้องทำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองในสัปดาห์หน้า ก่อนจะนำเสนอต่อที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ใหม่อีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังเน้นย้ำว่ารัฐจะเก็บตกผู้คนที่เดือดร้อนให้ครบทุกกลุ่ม ซึ่งแนวทางที่ออกมาคือจ่ายเงินแต่ยังไม่สามารถระบุจำนวนเงินได้ เพราะขึ้นอยู่กับคณะกรรมการกลั่นกรองเป็นผู้พิจารณาเบื้องต้น มีรายงานว่าอาจจะเป็นตัวเลข หนึ่งพัน ถึง ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน เนื่องจากมาตรการล็อกดาวน์เริ่มผ่อนคลายแล้ว ทั้งนี้กรณีที่มีเงินงบประมาณเพียงพอก็จะสามารถจ่ายได้ทันทีในเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งจะจ่ายทันทีได้ สอง เดือน และจ่ายเดือนกรกฎาคมอีก หนึ่ง เดือน แต่หากเงินไม่พอก็จะต้องทำเรื่องกู้เงินมาจ่ายเพิ่มเติม ล่าสุด กลุ่มล่าสุดต่อไปนี้เตรียมรับเงินภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบ กระทรวงการคลังเร่งรวบรวมข้อมูลผู้ที่ได้รับผลกระทบที่ยังตกหล่นไม่ได้รับความช่วยเหลืออีก เก้า ล้านคน คาดว่าจะได้รับเงินช่วยเหลือ สอง เดือนล่าสุด นายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลังในฐานะ ประธานคณะกรรมการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งสรุปตัวเลขผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า กลุ่มที่ยังตกหล่นอยู่ประมาณ เก้า ล้านคน ประกอบด้วย สี่ กลุ่มได้แก่ กลุ่มผู้ถือบัตรคนจนที่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสิทธิ์ หนึ่งจุดสอง ล้านคน กลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จและผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนแล้ว สามแสน คน กลุ่มเปราะบางที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิซ้ำซ้อนแล้วประมาณ เจ็ด ล้านคน และกลุ่มประกันสังคมอีก หกหมื่นหกพัน คนที่ตกงานแต่ยังจ่ายประกันสังคมยังไม่ครบ หก เดือน จึงไม่ได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคม โดยจะนำเรื่องนี้เสนอต่อคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้ตามพรกกู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทในสัปดาห์หน้า จากนั้นจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีต่อไป หากครม.อนุมัติ จะสามารถจ่ายเงินเยียวยาได้ภายในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ ส่วนจะได้รับความช่วยเหลือแบบจำนวนเงินเท่าใดนั้นต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจ่อค้อหมื่นล้านแจก สองพัน ให้ไปเที่ยว เรียกได้ว่าในโซเชียลกำลังมีกระแสฮือฮาเริ่มพูดถึงเป็นวงกว้าง หลังนายยุทธศักดิ์ สุภาสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้เปิดเผยว่า วันที่ สี่ มิถุนายน ททท.จะหารือกับกระทรวงการคลัง เพื่อหาข้อสรุปเกี่ยวกับมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศ เพื่อช่วยเหลืออุตสาหกรรม โรงแรมและที่พัก ให้สามารถพยุงการจ้างงานที่อุตสาหกรรมโรงแรม และที่พักมีการจ้างงาน โดยคาดว่าจะใช้เงินประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวในช่วง สี่ เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคมปี หกสาม หลังจากได้ข้อสรุปแล้วจะหารือคณะกรรมการกลั่นกรอง การใช้เงินกู้และเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ โดยเบื้องต้นจะผลักดันเงินเข้าสู่ระบบผ่าน สอง แพ็กเกจ ดังนี้คือ หนึ่ง แพ็กเกจเที่ยวปันสุข เป็นบัตรกำนัลดิจิตอลสำหรับการท่องเที่ยวภายในประเทศ ต้องเป็นการเดินทางข้ามจังหวัด สำหรับประชาชนทั่วไปที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน สี่ ล้านคน โดยเปิดลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ซื้อบัตรกำนัลหรือ วอยเชอร์ สำหรับเป็นค่าห้องพัก และเมื่อประชาชนนำบัตรกำนัลดังกล่าวไปเช็คอินที่ห้องพัก รัฐจะโอนเงินคืนให้กับประชาชน ผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อใช้จ่ายในโรงแรมเช่น ห้องพัก ห้องอาหารสปา และร้านขายสินค้าที่ระลึกต่อไป กลุ่มนี้อาจจะใช้เงินประมาณ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท สอง แพ็กเกจกำลังใจ เพื่อตอบแทนบุคลากรที่ปฏิบัติงานแนวหน้า ในการรับมือกับสถานการณ์โควิด เช่นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต จำนวน หนึ่งล้านสองแสนคน โดยสนับสนุนงบประมาณสำหรับการศึกษาดูงาน สาม วัน สอง คืน โดยผ่านบริษัทนำเที่ยวในประเทศ ซึ่งแพ็กเกจนี้รัฐจะจ่ายให้กลุ่มอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสตเที่ยวฟรี พักฟรีในโรงแรมและที่พักที่จดทะเบียนถูกต้อง อัตรา สองพัน บาทต่อราย ล่าสุดบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลุ้นกัน วันนี้เยียวยา หนึ่งพัน บาท สาม เดือน เมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน กระทรวงการคลังมีวาระประชุมคณะกรรมการเยียวยา ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า หรือประชุมปลัด สิบ กระทรวงที่มีนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธาน จะมีการพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ ผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ยังตกหล่น ไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ คนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน รวม สามพัน บาท เพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่ม ให้ได้รับการช่วยเหลืออย่างเท่าเทียมกัน อย่างไรก็ตามจากการประเมินพบว่ามีผู้ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับความช่วยเหลือครั้งนี้ไม่ถึง สอง ล้านราย จากผู้ที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์ใดๆ สองจุดสี่ ล้านราย แต่ในที่ประชุมจะพิจารณาตัวเลขดังกล่าวอีกครั้ง ก่อนเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาท และครม.เห็นชอบต่อไป นอกจากนี้ในการประชุมจะมีการพิจารณามาตรการช่วยเหลือ ผู้ลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันไม่สำเร็จจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งจะมีคุณสมบัติของแต่ละรายว่าตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ ก็จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในขณะนี้เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว ล่าสุด ดับเบิลยู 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 เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม รอบที่สอง ลุ้นหารือ สี่ มิถุนายน เพื่อแจกเงินกลุ่มตกหล่นคนถือบัตรคนจน เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จากกรณีที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้มีการลงทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกัน เพื่อขอรับเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า จำนวน ห้าพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน อย่างไรก็ตามในกลุ่มนี้ยังมีกลุ่มคนที่ตกหล่นอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคนที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จ ทางนี้ทางคณะกรรมการเยียวยาจะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมอีกครั้ง ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้เพื่อหารือว่า ผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์มีเท่าไหร่ และได้รับการเยียวยาจากมาตรการอื่นๆหรือไม่เช่น เป็นหัวหน้าเกษตรกรที่ได้รับเงินจากโครงการเยียวยาเกษตรกร มีชื่อในประกันสังคมไหม เป็นกลุ่มข้าราชการหรือกลุ่มเปราะบางหรือไม่ หากคนกลุ่มนี้ไม่ได้รับการเยียวยาจากโครงการต่างๆที่ว่ามาข้างต้น ก็อาจจะได้รับเงินเราไม่ทิ้งกัน ห้าพัน บาท สาม เดือน นอกจากนี้จะมีการเสนอแนวทางเพื่อเยียวยากลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า สองจุดสี่ ล้านคน ที่ไม่ได้รับการเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือต่างๆของรัฐ แต่ต้องย้ำว่าคนทั้งสองกลุ่มนี้จะต้องไม่ไปซ้ำกับกลุ่มเยียวยาเกษตรกรข้าราชการและอยู่ในประกันสังคม ล่าสุดชงแจกเงินผู้ถือบัตรคนจนคนละ สามพัน บาท มีเข้าข่ายถึง สอง ล้านคน เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ สี่ มิถุนายน ที่ประชุมคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า ซึ่งมีปลัดสิบกระทรวงเข้าร่วมและนายประสงค์พูนธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เป็นประธานจะพิจารณามาตรการจ่ายเงินเพิ่มเติมให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน ที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆ คนละ หนึ่งพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือนรวม สามพัน บาท เพื่อดูแลคนไทยทุกกลุ่มให้ได้รับการช่วยเหลือจากโควิดอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการจ่ายเงินรอบนี้จะเป็นเงินที่จ่ายเพิ่มเติมจากสวัสดิการที่ได้รับประจำเดือนเช่น ค่าครองชีพ สองร้อยถึงสามร้อย บาท ค่ารถเมล์ ห้าร้อย บาท ค่ารถทัวร์ ห้าร้อย บาท เบื้องต้นประเมินว่ามีผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้าข่ายได้รับการเยียวยาถึง สองจุดสี่ ล้านคน แต่หลังจากตัดยอดการช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกรและกลุ่มเปราะบางไปแล้ว น่าจะมีผู้เข้าข่ายได้รับการช่วยเหลือไม่ถึง สอง ล้านคน แต่เรื่องนี้ต้องให้ที่ประชุมเห็นชอบก่อน และรอเสนอให้คณะกรรมการกลั่นกรองโครงการการใช้เงินพรก.กู้เงิน และครม.เห็นชอบต่อไป โดยจะนำเงินจากพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทมาใช้ นอกจากนี้ในการประชุมจะพิจารณามาตรการช่วยเหลือผู้ลงทะเบียนโครงการเราไม่ทิ้งกัน ไม่สำเร็จอีก หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน ซึ่งจะพิจารณาลงรายละเอียดว่าแต่ละคนเป็นคุณสมบัติตรงตามเกณฑ์หรือไม่ หากผ่านเกณฑ์และไม่เคยได้รับมาตรการช่วยเหลือใดมาก่อน ก็มีสิทธิ์รับเงิน ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน แต่ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ จะเสนอให้ใช้มาตรการอื่นช่วยเหลือต่อไป ส่วนกลุ่มนักศึกษาหรือเยาวชนที่มีอายุไม่ถึง สิบแปด ปี ยังไม่มีมาตรการช่วยเหลือในตอนนี้ เพราะอยู่ในการดูแลของผู้ปกครองอยู่แล้ว นายกรัฐมนตรีย้ำว่าขอให้ช่วยดูแลคนไทยที่ได้รับผลกระทบจากโควิดทุกกลุ่มอย่างทั่วถึง ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลก็ได้ช่วยเหลือไปแล้วทั้งกลุ่มอาชีพอิสระ สิบห้าจุดหนึ่ง ล้านคน เกษตรกร เจ็ดถึงแปด ล้านคน กลุ่มเปราะบางอีก สิบสาม ล้านคน และถัดจากนี้ก็จะช่วยเหลือผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มลงทะเบียนไม่สำเร็จ รวมถึงอาจจะมีกลุ่มชายขอบสังคมเพิ่มด้วยแต่การช่วยเหลือจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกันหากใครถือบัตรคนจนแล้วได้รับเงิน ห้าพัน บาท โครงการเราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาเกษตรกรไปแล้ว ก็ไม่มีสิทธิ์รับเงิน หนึ่งพัน บาท สาม เดือนอีก